ตัวนี้เพิ่งไปใช้งานเพิ่งกลับมาเหรอพี่
ครับผม
อืม
กลับมาชุดเดียวกับเล่
อ๋อมากับชาโรเล่ตัวเมื่อกี้นี้ไปพร้อมกันคือไปทีละสอง
ครับไปเป็น ไปที่สอง
ไปทีละสองกลับมาทีละสองสลับกันไป โอ้เป็นแนวทางที่ดีจริงๆพี่น้องผมก็ เพิ่งเห็นเนี่ยนะว่าฟาร์มนี้มีการจัดการในเรื่องของการผสมพันธุ์ในเรื่องของพ่อพันธุ์แบบนี้คือแบบมีพ่อพันธุ์หลายๆตัวนะฮะสลับกันไปใช้งาน ตัวเมียก็เอาไว้ที่นี่ต่อเลย
เอามาที่นี่ต่อเลย
ตัวผู้ถ้าโตอีกหน่อยต้องแยกออกละ
สัก6 เดือน8 เดือนเดี๋ยวเริ่มขนละเอารถบรรทุกขึ้นไปนู่น
ครับ อืม
แล้ว ตัวเมียก็ แกอยากได้ประมาณ200อ่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาเยี่ยมคอกของ ท่านนายกนะครับ นายกอบต.นะฮะ ตำบลละหารนะครับพี่น้องครับ ฟาร์มนี้นะฮะมีแนวทางการเลี้ยง เป็นฟาร์มต้นน้ำนะครับก็คือว่า เลี้ยงผลิตลูกนั่นเองนะครับ วัวประมาณ100ตัวครับพี่น้องครับที่นี่ นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเสียดายจริงๆครับท่านนายกไม่ว่างจริงๆเพราะว่า อยู่ในช่วงของ การหาเสียงด้วยอะไรด้วย ยุ่งอยู่ก็เลย วันนี้นายก ส่งตัวแทนมาพูดคุยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปสอบถามรายละเอียดกัน ไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับพี่ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อหลิมครับ
ครับผม
ก็เป็น คนดูฟาร์มงัวให้นายก
ครับผมครับผม
ดูให้กำนันบ้างดูควายบ้างอะไรเงี้ย
ครับ ก็คือแบบพี่ดูแลในส่วนนี้เลย
ก็เหมือน ช่วยกันเหมือนน้อง
ครับครับครับก็เรียกได้ว่าเป็นคนสนิทเป็นคนดูแลเป็นมือซ้ายมือขวาอะไรประมาณนี้เลยนะพี่เนาะ
ครับ เฮ้ย วิ่งไปดูนู่นให้กูหน่อยดิวิ่งไปดูนี่กูหน่อย
ครับครับวันนี้ต้องขออนุญาตพี่น้องก็คือแบบว่านายกไม่ว่างจริงๆครับก็เลย ส่งตัวแทนมา
อยู่ในช่วงเลือกตั้งด้วย
ครับผมอยู่ในช่วงเลือกตั้งหาเสียงด้วยอะไรด้วยยุ่งไปหมดเลยแต่ว่าวันนี้ พี่หลิมนะครับ ผมเองก็รู้จักพี่หลิมมาเป็นปีแล้วล่ะพี่น้องครับวันนี้ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันก็อยากจะมา พาพี่น้องเนี่ยมาชมฟาร์มของนายกบ้างนะตรงนี้พิกัดอะไรพี่
หน่อยลื่นเอ้ย มะขามต้ม
ครับ เป็น ตำบล
เนี่ยเลยผมไม่ค่อยได้มาน่าจะเป็นฝั่งเนี้ย ไม่ใช่ทหารแต่เป็นของหมอมุ้ยเนี่ย
อ๋อครับผมอำเภอ
อำเภอปลวกแดงครับ
ปลวกแดงจังหวัดระยอง พี่เบอร์โทรติดต่อของพี่เองก็ได้ของนายกก็ได้ ครับ
085-092-8926
ครับ ครับผมครับผม
หลิม
อันนี้เบอร์พี่เนาะ
ครับ
ครับผมยังไงก็ ผ่านทางพี่หลิมก็ได้เพราะยังไงก็รายงานอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับเพราะบางทีไม่สนิทแกก็ไม่ค่อยรับชื่อไม่ขึ้น
ครับ ครับผมครับผมครับผมแล้วก็ตอนนี้ มีกี่ตัวพี่ฟาร์มนี้
โอ้ถ้า92
ประมาณ
ครับ
100นะฮะเนาะพูดง่ายๆก็เกือบ100แล้วครับพี่น้องครับ
ฮะ แล้วก็เตรียมออกอีกเนี่ย
ครับ ของนายกนี่มีกี่ฟาร์ม
<laughs> มีทั้งหมดมีฟาร์มนี้ฟาร์มบน
ครับ ครับ
ก็มี2ฟาร์ม
ฟาร์มบนคือในเมือง
ครับ
ในเมือง
ที่ปากแพรกเลย
ที่บ้าน
ครับที่บ้านหลังบ้าน
อ๋อตรงนั้นอีกประมาณ
30
30 โอ้เดี๋ยวจะพาไปชมทั้งสองฟาร์มเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
สายพันธุ์อะไรบ้างพี่
เป็นลูกผสมครับ
ครับ
มีทั้งเล่มีทั้งมั่น
ครับ
แต่ว่าทางฟาร์มเนี่ยจะเปลี่ยนพ่อ4 เดือน6 เดือน
พ่อพันธุ์นะ
ค่ะเพราะพ่อก็จะอยู่คอกนู้น
ก็สลับกันมา
ครับ ไม่งั้นมันโทรมไง
อ๋อ อ่า
ไม่ให้โทรมไง
ก็คือว่า มันมาทำงานเยอะแล้วสลับออก3-4 เดือนสลับออกเลยเพราะว่าแม่พันธุ์เยอะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่
อ๋อโอ้เยี่ยมเยี่ยมมาก
ส่วนใหญ่เป็นตัวเมียไง
เยี่ยมมากเลยพี่น้องอย่างตอนนี้ก็มีพ่อพันธุ์ที่ใช้อยู่ก็คือนี่ใช่ไหม
ครับ
นี่ใช่ไหม
นี่ตัวหนึ่งครับ
เทาๆนี่นะ นี่ครับนี่คือพ่อพันธุ์คุมฝูงที่ใช้อยู่
นี่ เสือ
ตัวนี้เลือดร้อยไหมพี่
ไม่ครับไม่
แต่เลือดสูงเนาะ
ครับเลือดสูงเลือดสูง นี่กับนี่อีกตัว
สองตัว
ครับ
ใช้บริการอยู่สองตัวเนี่ยครับ
นี่เพิ่งมา
ครับ
ได้สักอาทิตย์2 อาทิตย์ได้ไหม แม่5 วันเนาะ
ครับผม
เพิ่งย้ายเข้ามา
พี่แล้วแนวทางการเลี้ยงของท่านนายกเนี่ยเป็นยังไงยืนคอกหรือว่าปล่อยทุ่งบ้างอะไรบ้างยังไงบ้าง
ปล่อยทุ่งครับ
ปล่อยทุ่ง
ครับเย็นมาก็เสริม
กี่โมง <coughs> ไปตั้งแต่กี่โมงฮะ3 โมงเช้า อืม3 โมงเช้า อ่า3 โมงเย็นต้อนกลับ
ต้องกลับ
แล้วก็มากินอาหารเสริม
เสริม
นี่คือ หญ้าสด หญ้าอะไรพี่เนี่ย
เนเปียครับ
เนเปียปลูกเองเหรอ
ปลูกเองนี่ไง
กี่ไร่ครับ
โอ้ ก็เป็นหลายสิบไร่อยู่นะขอบแดงลูกไม่มีอีกครับ
หลายสิบไร่อ๋อพอเพียงพอไหมให้กินวันวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่
เราจะให้เฉพาะตอนเย็นอ่ะ
เออ
เพราะว่าหญ้าเราไม่พอ
หนึ่งคันรถนี่ นี่คือคนตัดใช่ไหม
ใช่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย นี่คือคนตัดคนหาอาหารส่วนนี่ก็ผู้จัดการละครับเนี่ยเสื้อแดงเนี่ยนะ
ครับ ถ้าเขาไม่มานี่ก็หนักผมอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ผมต้องมาตัดเองอ่ะ
ครับครับ <coughs> วันหนึ่งตัดเยอะไหมเต็มรถนี่ไหม
เต็ม
เต็มท่วมนั้นพอดีกินได้กี่วัน
รอบเดียว
วันเดียว
<laughs> รอบเดียว
<laughs> หมดพอดี ผมมาเห็นกำลังแบบตัดกำลังบดอยู่พอดีเลยพี่น้องเนี่ยฮะกินเก่งๆทั้งนั้นเลยตรงนี้เป็นฟาร์มต้นน้ำนะครับของท่าน
ต้นน้ำ
ท่านนายกชื่ออะไรพี่
สรยุทธพุทธิไพฑูรย์
นายกสรยุทธ์
ครับ
นะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือ นายกสรยุทธ์ อยู่ <coughs> เป็นนายก
อบตที่นี่
อบต.
สองสมัยที่นี่ละ
ประจำตำบลละหารนะพี่น้องครับนะตำบลละหาร
ละหาร
<coughs> ก็มีฟาร์มวัวทั้งหมดตอนนี้2ฟาร์มก็คือตรงนี้แล้วก็ที่บ้านเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเยี่ยม
ฮะ แล้วก็มีควายอีก
มีควายอีกด้วย
<laughs> โน่นยังกำลังมา
ตรงนั้น ประมาณกี่ตัวกลุ่มนั้นฝูงนั้น
เนี่ยชุดนี้มาใหม่เลย
ประมาณ10กว่าตัวเกือบ 20ตัว19ตัวพี่น้องโอ้เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ ตรงนู้นก็ 200น้อยลื่น
ครับ ยังมีหนอยลื่นอีกเดี๋ยวรอชมคลิปต่อๆไปพี่น้องเดี๋ยวผมวันนี้เอาตรงนี้กับที่ปากแพรกก่อนที่บ้านก่อนนะฮะ แนวทางการเลี้ยงก็คือแบบต้นน้ำนะครับใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงผสม เนี่ยครับอย่างที่ตัวที่เห็นเนี่ยก็คือพ่อพันธุ์ที่ใช้คุมฝูงอยู่เห็นพี่หลิมบอกว่า4เดือนเปลี่ยนทีนึง
ครับ4 เดือน6 เดือนเปลี่ยน
โอ้ ไม่ให้ใช้งานหนักเลย
ครับมันโทรม
สลับกันมาทำงาน
ครับ กลับไปเนี่ยโทรมเลยทุกตัวยิ่งเป็นเล่มาเอาเล่มายิ่งโทรม
ครับ เพราะว่า <laughs> เขาทำงานเยอะ
<laughs> ร้อน ครับ
ก็แม่พันธุ์เป็นร้อยอ่ะพี่น้องเนี่ยฮะก็คือตรงเนี้ยแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยโอ้โหเป็นภาพที่สวยมากพี่น้องตอนวัวกินหญ้าเนี่ยครับ สวยจริงๆฮะเนี่ยฮะ
เมียล้วนๆ
ตัวเมียล้วนๆเลยนะครับ
ครับ
พี่คอกนี้มีขายมีปล่อยบ้างไหมหรือว่ายังไงจับเป็นช่วงๆหรือยังไงครับ
จับเป็นช่วงๆครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะ
ครับ
พอได้สัก6 เดือน8 เดือนเราก็จับขึ้นคอกบนตัวผู้นะ
ครับ
เราจะขนตัวผู้ไปไว้คอกนู้น
<coughs> เอาไปเตรียมขุนหรือว่ายังไงแยกออก
ครับ ไปเตรียมขุน แล้วก็ถ้ามีประชาชนแถวบ้านเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านรู้จักกันมาขอแบ่งแกก็ให้
ครับ ก็ถ้าจะขาย จะซื้ออะไรก็ไปดูคอกโน้นคอกบนโน้น
ใช่ ใช่
ส่วนตรงนี้ก็คือแบบผลิต
ครับผลิต
ไว้ผลิตอย่างเดียว
ฮะ
นานๆจะปล่อยแม่พันธุ์สักทีหนึ่งใช่ไหม
แล้วแกใจอ่อนแล้วแกจะปล่อยอยู่ 2-3 ตัว
อ๋อครับ
แต่มันจะเป็นแม่แก่หน่อยแต่ถ้าต้นทุนต่ำๆเป็นประชาชนชาวบ้านอย่างเงี้ยก็เหมาะ
ครับครับ
เพราะว่า มันยังให้ลูกได้อยู่
อ๋อพี่น้องเกษตรกร
ครับมันเป็น
ครับ
ติดท้องแล้วด้วย
ครับมีอยู่ 2-3 ตัวที่จะปล่อยด้วยนะพี่น้องนะยังไงก็แวะเข้ามาหรือว่าโทรสอบถามเส้นทางเข้ามาดูก็ได้ครับ
ครับ
เนี่ยฮะวัวสวยมากพี่น้องเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยครับ โอ้โห เนี่ยฮะ เยอะมากพี่น้อง100 กว่าตรงนี้เป็นฟาร์มต้นน้ำนะ ผลิตลูก ถ้าเป็นตัวเมียก็เก็บไว้ต่อใช่ไหมพี่
ครับ
ตัวเมียก็เอาไว้ที่นี่ต่อเลย
เอามาที่นี่ต่อเลย
ตัวผู้ถ้าโตอีกหน่อยต้องแยกออกละ
สัก6 เดือน8 เดือนเดี๋ยวเริ่มขนละรถบรรทุกขึ้นไปโน่น
ครับ
แล้ว ตัวเมียก็ แกอยากได้ประมาณ200อ่ะ
ครับ
อยากสะสมให้ครบ200
อ๋อคือเป้าหมายฟาร์มนี้อยากมีไว้สัก200แม่
ครับ
ครับ มีสัก200แม่แล้วก็อย่างที่บอกก็คือผลิตลูกออกไปป้อนตลาด
ใช่ครับ
อืมโอเค อ่ะโอเคครับพี่น้องครับพี่ตรงนี้คือ เป็น อีกฟาร์มหนึ่งของท่านนายกนะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นโซนของพ่อพันธุ์เกือบทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์ที่คัดไว้
อืม
ตัวที่เราจะเอามาใส่หลอดใส่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับตรงนี้ประมาณกี่ตัวครับพี่
ฮะ ก็เกือบ30นะ
ประมาณเกือบ 30 ตัว
ครับประมาณ ครับ
นี่ฮะพี่น้องครับดูครับตัวนี้เห็นบอกว่าเพิ่งไป อยู่ฟาร์มโน้นมา4 เดือน
ครับ
กลับมานี่
โสม
โซม <laughs>
<laughs> โสมซีดซูบหน่อย
เพราะว่าแม่พันธุ์ที่นู่นประมาณร้อยกว่าตัวพี่น้องครับประมาณเป็นร้อยแหละนะฮะไปใช้งานอยู่ประมาณ4
ซีหน่อย
เดือนกลับมานี่โทรมเลยนะตรงนี้คือเอาเขากลับมาพักแล้วก็สลับตัวอื่นไปอืม
ใช่ครับ ใช่ เขาไปคู่กับตัวนู้น
ครับ
โตโน่อยู่ข้อนู้นอีกตัวหนึ่ง
ครับ นี่คือเป็นแนวทางของท่านนายกนะครับพี่น้องครับก็คือว่า
ไปสอง
สลับพ่อพันธุ์ไปเรื่อยๆ โดยที่จะไม่ใช้พ่อพันธุ์ซ้ำเพราะว่าห่วงในเรื่องของสุขภาพด้วยห่วงในเรื่องของเลือดชิดด้วยนะพี่เนาะ
ใช่
อย่างนี้ก็พ่อพันธุ์เหรอพี่
เตรียมไว้ยังไม่เคยเทสเลย
ตัวนี้นะอ๋ออายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ฮะ 3-4 ขวบแล้ว
อืม
มีเทสอยู่ตัวของตัวมั่ง
ครับ
รอดูอยู่
ครับครับครับที่หันหลังอยู่นี่ก็ชาโลเล่นะพี่เนาะ
ชาโลเล่
ตัวนี้เคยออกงานหรือยัง
ตัวนี้ก็ออกแล้ว
ออกไปแล้วอยู่ในช่วงเอากลับมาเอามากลับพักผ่อน
ครับออกแล้ว ครับ ใช่ครับมี
อ๋อ
แล้วก็มีพวกกันแบ่งไป
ครับ
แบ่งเล่ไป
อืม
ใหญ่กว่านี้
ครับผมครับผมโอ้นี่ก็คือเป็น
แต่อันนั้นได้ลูกหลายชุดแล้ว
โซนพ่อพันธุ์นี่ก็พ่อพันธุ์ทั้งหมดเลย
ไม่ครับอันนี้ก็เป็นรุ่นที่บอกว่าจับมาจากคอกนู้นอ่ะ
อ๋อคือแบบมันโตอายุมันได้แล้วต้องแยกออกจากฝูง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เอามาไว้ที่นี่
ครับ
ตัวนี้ก็คือแบบพูดง่ายๆรอขายใช่ไหมหรือยังไงฮะ
รอ
คือคอกนี้ทั้งหมดเลยเหรอ
ฮะ แล้วตัวสวยๆเราก็จะคัดไว้
อ๋อ อ่ะโอเคผมเข้าใจแล้ว
อย่างนี้รอหน่อยก็
ครับ
จะมีห่วง <laughs>
อ่าอย่างนี้หน้าตาดี
หน้าตาดีก็จะมีห่วงหน่อย
อาจจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่เยอะ อ่าโอ้หน่วยก้านดีพี่น้องรูปทรงรูปร่างได้เลยนี่ฮะเป็นคอกที่แบบคัดพ่อพันธุ์ ให้พี่น้องดูเนี่ยฮะ ตัวนี้ก็ยังไม่เคยใช้งาน
ยังครับ
ตัวนี้บาร์มันพี่น้อง
2 ขวบ
รูปร่างดีเลยติดโบสลึกๆเลยฮะหูดำไข่ดำพี่น้องครับ นู่นฮะ ยังไม่เคยออกงาน ก็ยังเป็นวัวหนุ่มอยู่ประมาณ2 ขวบ นะฮะ อ่ะมาตรงนี้อีกพี่น้องครับ
นางเอกนางเอก
อันนี้คือนางเอกประจำฟาร์มเลย
ฮะตอนแรกเขา ยังไม่ค่อยได้เล่น ส่วนตัวนายกเขาชอบสีเทาไงตอนแรก
อ๋อทีนี้
อันนี้พอมีแดงๆมากเขาเลยจับมาใส่คอกบ้างแล้วลองใส่หลอดดูนี่
อันนี้คือ
KF68
ว้าวนี่พี่น้องดูสีครับ
แล้วให้ลูกออกมาเลยต้องเป็นนางเอกเลย <laughs> ให้ลูกออกมาได้สุดยอด
ลุกได้ไหมพี่เอาลุกได้ไหมโชว์หน่อย
เดี๋ยว
โชว์หน่อยครับไหนๆก็มาแล้วครับ
ส่วนตัวผมว่าเลือดร้อยอายนะตัวนี้
ครับ แม่สี
ลงหน่อยลูก
แม่ก็บาร์มั่นผสมนะครับจะออกกระทบนิดๆด้วยซ้ำไปแต่ว่า
ฮะ แม่ไม่เท่าไหร่
ลูก ดูฮะ ว้าวพี่น้องหนาหนาย่นมากครับผม
ย่นยับยาน
ย่นยับเลยฮะ โอ้ ลูกใครนะพี่
KF68
KF68 กาเลต
ครับ
อย่างนี้ก็คงต้องโอ้เป็นตัวผู้
ตัวผู้
อนาคตพ่อคุมฝูงเหมือนกันเลยตัวนี้
อนาคตหน้าไม่มีห่วง <laughs> ที่จมูก
แน่นอนแน่นอนครับแน่นอนแล้วตอนนี้แม่ท้องยัง
เรียบร้อยแล้ว
ผสมยังผสมแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ตัวเดิมปะ
น่าจะตัวเดิม
พ่อพันธุ์นะ
ครับ หมอเทา
ครับ อ๋อครับผม
present ให้หมอเทาหน่อย <laughs> ฝีมือสุดยอด
อ๋อ นี่คือฝีมือของหมอเทาผสมนะครับนะ
<laughs>
สวยดีพี่น้องเนี่ยครับลูก KF68 แม่ก็นั่นนะฮะ แม่ก็จะได้ในเรื่องของโครงสร้างเรื่องของความสูง นะครับ
ผมว่าหมอก็สำคัญนะ
ใช่ครับก็สำคัญทั้งหมดฮะถ้าเกิดว่า เราจับสัตว์ไม่ตรงหรือว่าเราจับสัตว์พลาดหมอก็มีโอกาสพลาดเหมือนกันพี่ แต่ในเรื่องของดูวัวดูการลักษณะการบีดเนี่ยก็หมอก็สำคัญหมอก็จะแนะนำว่า แม่พันธุ์เราแบบนี้
เพราะแรกๆเนี่ยแถวบ้านเราเนี่ยหมอหยิบหลอดผิดเยอะนะ
อ๋อ ครับ ครับผมครับผม โอ้เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งกันครับ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ ในฟาร์มของท่านนายกอีกตัวหนึ่งพี่น้องตัวนี้เพิ่งไปใช้งานเพิ่งกลับมาเหรอพี่
<laughs> ครับผม กลับมาชุดเดียวกับเล่
อ๋อมากับชาโรเล่ตัวเมื่อกี้นี้ไปพร้อมกันคือไปทีละสอง
ครับไปเป็น ไปที่สอง
ไปทีละสองกลับมาทีละสองสลับกันไป โอ้เป็นแนวทางที่ดีจริงๆพี่น้องผมก็ เพิ่งเห็นเนี่ยนะว่าฟาร์มนี้มีการจัดการในเรื่องของการผสมพันธุ์ในเรื่องของพ่อพันธุ์แบบนี้คือแบบมีพ่อพันธุ์หลายๆตัวนะฮะสลับกันไปใช้งานนี่ก็โครงสร้างไม่ธรรมดาเนี่ยครับ ครับผม เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลย สวยครับผม มาทางนี้อีกครับพี่
เมื่อต้นปีก็ปลดไป4ตัว
อ๋อปลดก็ขายออกไปเลยใช่ไหม
เอาออกไปเลย
สี่ตัวนี้คือยังไงพี่เนี่ย
สี่ตัวนี้
เปิดราคาหรือยังไงฮะ
ครับ เนี่ยที่ผมเกริ่นไว้น่ะสามตัวแสน
อ๋อสามตัวแสน
อายุดีแล้วพอขุนละ
ครับครับ อายุประมาณขวบกว่า
ครับแต่ตัวห่วงนี่ยังขอดูไว้ก่อน
อ๋อตัวห่วง <laughs> ตัวห่วงเก็บ
<laughs> ตัวไหนมีห่วง
ก็คือตัวนี้
ครับ
หนึ่ง
ครับ
เนี่ยนะฮะพี่น้องครับสองแล้วก็สาม
ครับ ครับ
ราคามาพูดมาคุยมาต่อรองได้
ใช่ครับ
โอเคครับเนี่ยฮะ ดูครับพี่น้องครับ ส่วนสูงประมาณสัก120นะทั้ง 3 ตัวเลย
อ่า
เนื้อตัวเนื้อหนัง ไม่ทรุดไม่โทรมเลยนะพี่น้องนะ
ครับ
เนื้อตัวดีเลยทีเดียวครับผม
กินดีอยู่ดีอะขุนง่าย
ที่นี่น้ำเลี้ยงดีครับผม อาหารอุดมสมบูรณ์นะฮะก็วัวเนื้อตัวก็จะประมาณนี้เลยครับ ยังไงก็แวะมาดูได้ครับผม <coughs> ตรงนี้ก็ <coughs> พิกัด
<laughs> ปากแพรก
ปากแพรกนะครับนะหรือว่ามาตามโทรมาตามเบอร์โทรที่ให้ไปนะสอบถามเส้นทาง อยากจะเข้ามาดูชาโลเล่ สวยๆ เอาไว้ไปเข้าขุนก็แวะมาได้ครับผม เนี่ยฮะ
อ่ะ
ครับพี่โซนนี้ก็คือ โซนหย่านมหรือเปล่า
ครับผม
ใช่ไหมเนาะเพิ่งจับแยกออกมาจากฟาร์มนู้น
ฮะ ใช่ครับ
ฟาร์มใหญ่นู้นเนาะ อ๋อนี่ฮะคือจะมีอยู่ 2 ฟาร์มก็เป็นข้อดีมากๆพี่น้องก็คือจับตัวผู้แยกออกมา ตรงนี้ก็คล้ายๆว่าอนุบาลรอเวลา
ใช่
แล้วก็ เลี้ยงไปเรื่อยรอเวลาขายนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวตัวไหนสวยๆก็จะเก็บไว้นะอย่างที่ถ้าเห็นมีห่วงนั้นนะคือแบบหมายไว้ก่อน
หมายไว้ก่อน <laughs> มั่นไว้ก่อน
ดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันโต
<laughs> ครับรอดูผลงาน
รอโตก่อนอ้อแนวทางง่ายๆเลยพี่น้องไม่ต้องยุ่งยากนะฮะ
ครับ บางทีก็เทสข้างคอกนี่แหละ
ครับครับครับตัวไหนที่ ไม่ค่อยเข้าตาหน่อยก็ตามวิถีนะครับที่ต้องเป็นไปก็คือ
<laughs> สายเนื้อ
ส่งเข้าฟาร์มขุนนะครับจบที่เนื้อนั่นแหละนะฮะนี่ก็คือเป็นแนวทางของคนเลี้ยงวัวอยู่แล้วนะครับนะนี่ฮะ สุดยอดครับสุดยอดวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมฟาร์มใหญ่ๆของท่านนายกนะฮะแล้วก็พาดูจนครบ ทุกมุมแล้วนะฮะทั้งสองฟาร์มเลยนะผมก็เองก็ ชอบแนวทางการเลี้ยงของนายกมากๆเลยนะฮะ
เดี๋ยวไว้ไปเยี่ยมฟาร์มควายอีก
ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับฟาร์มควายนะครับ เอาละพี่วันนี้ขอบคุณมากครับพี่ครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมคลิปของฟาร์มของท่านนายกสรยุทธ์แล้วนะครับนะก็ มีแนวทางที่ง่ายๆเรียบง่ายมากๆพี่น้องก็คือเลี้ยงต้นน้ำนะฮะ ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูง นะครับแล้วก็ พอได้ลูกได้ตัวออกมาเนี่ยก็คือ แยกออกนะฮะแยกออกจากฝูงใหญ่เอามากักไว้ที่ฟาร์ม อีกฟาร์มหนึ่งต่างหากเพื่อรอเวลาอายุได้ก็ส่งเข้าขุนหรือไม่ก็ขายนะฮะส่วนตัวไหนที่ สวยๆใหญ่ๆโครงสร้างดีก็จะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์พ่อคุมฝูงต่อไป เอาละครับพี่น้องครับเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ